ประวัติความเป็นมาของมะขามหวานจังหวัดเพชรบูรณ์ ท่านผู้ชมครับเป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไปแล้วว่ามะขามหวานที่อร่อยต้องมาจากเพชรบูรณ์ ที่เป็นเช่นนี้เพราะมีสภาพแวดล้อมที่มีความเหมาะสมมีการนำมะขามหวานเพชรบูรณ์ไปปลูกที่อื่นรสชาติก็ไม่อร่อยเท่ากับมะขามหวานที่ปลูกที่เพชรบูรณ์จึงทำให้มะขามหวานเพชรบูรณ์มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไปเพชรบูรณ์เป็นแหล่งกำเนิดมะขามหวานพันธุ์เศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศได้แก่พันธุ์สีทองพันธุ์สีชมพูพันธุ์ขันตี พันธุ์ประกายทองและพันธุ์อินทผลัม มะขามหวานพันธุ์แรกที่ถือว่าเป็นพันธุ์ดั้งเดิมคือพันธุ์หมื่นจงมีถิ่นกำเนิดที่ตำบลหล่มเก่าอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ เจ้าของพันธุ์คือ นายสิมพุทธสิมมาซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ดูแลมะขามหวานจากบรรพบุรุษต่อมาได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหมื่นจงประชากิจจึงตั้งชื่อมะขามหวานต้นนี้ว่าหมื่นจงเป็นมะขามหวานที่มีลักษณะฝักโค้งสวยงามมีรสชาติอร่อยหอมหวานจึงมีชื่อเสียงเลื่องลือไปไกลจึงมีผู้นำเมล็ดไปขยายพันธุ์จำนวนมากแต่มะขามหวานเป็นพืชผสมข้ามพันธุ์เมื่อนำไปปลูกจึงเกิดการกลายพันธุ์เข้าใจว่ามะขามหวานพันธุ์สีทองก็เป็นอีกพันธุ์หนึ่งที่กลายพันธุ์มาจากพันธุ์หมื่นจงซึ่งในขณะนั้นนายหยัดกองมูลได้นำเมล็ดพันธุ์จากพันธุ์หมื่นจงมาเพาะต่อมานายจรูญสวัสดิพงศ์พบวิธีการขยายพันธุ์มะขามหวานโดยการทาบกิ่ง ทำให้มะขามหวานไม่กลายพันธุ์จึงมีการทาบกิ่งมะขามหวานขายกันอย่างเป็นล่ำเป็นสัน จนทำให้มะขามหวานแพร่กระจายไปทั่วประเทศขณะเดียวกันยังมีพันธุ์ใหม่ๆเกิดขึ้นอีกหลายพันธุ์เช่นพันธุ์แสงอาทิตย์ที่อำเภอหล่มเก่าพันธุ์ขันตีที่ตำบลท่าพล พันธุ์สีชมพู ที่ตำบลน้ำร้อนพันธุ์ประกายเพชรที่ตำบลตะเบาะอำเภอเมืองพันธุ์ประกายทองที่อำเภอชนแดน